สวัสดีครับจูนนักเรียน360 องศานะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับ และวันนี้พามาทานข้าวนะครับ ร้านนี้ครับ Italics หรือมาจากอิตาลีหรืออิตาเลียนนั่นเองนะครับ เป็นอาหารอิตาเลียนนะครับ วันนี้ก็ ถ้าคนมี taste จะชอบอาหารอิตาลีนะครับ ผมเองคนหนึ่งที่กินได้ ทุกชาติเลยนะฮะแต่อิตาลีเป็นอาหารที่ผมค่อนข้าง top 3นะครับวันนี้มาสั่งนะครับ เมื่อกี้กิน มื้อที่ผ่านมาเนี่ยคือกินพิซซ่าไม่ดี ผมก็เลยจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอาหารหมายความว่า ถ้าเราจะให้สมดุลก็คือต้องกินอาหารที่ เรียกว่ามีโปรตีนสูง แล้วก็มีไฟเบอร์เยอะใช่ไหมครับพวกผักอะไรเงี้ย ก็ไปกินที่แย่ก็กินได้นะ แต่เราควรจะต้องเลือกอาหารที่ดีในเมนูถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยสั่งเป็นปลานะครับ นี่แน่นอนปลานะครับ แต่เป็นปลาอิตาลีนะครับ แล้วมีmussel หรือ เป็นหอยนางรมเอ้ยไม่ใช่หอยนางรม หอยแมลงภู่นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้เมนูนี้ก็เป็นไก่ย่างธรรมดานะครับ แต่เขาทำเป็นแบบฟิวชั่นเนาะ ก็จะเป็นเหมือน ส้มตำยำมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับกินกับไก่ย่างนะครับ แล้วก็ น้ำชามะนาวนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อน และอันนี้ก็คือ ปลาหมึกทอดนะครับ ร้านนี้ก็เพิ่งมากินครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่าพอดีมาธุระแถวนี้นะครับ ลองชิมดูซิ นี่คือปลาหิมะหรือ snowfish นะครับ เขาเป็นปลาใน เมืองหนาว เราก็กินอาหารอิตาลีเนาะก็คงไม่ใช่ปลากระพงเนาะ แต่โปรตีนเขาดูชิ้นใหญ่ดีนะครับ ได้โปรตีนครบ ซอสมะเขือเทศ มันมีผักโขม ต้องกินผัก รสชาติ กลางๆใช้ได้ แต่มาดูทีเด็ดก็คือ เมนูนี้ชื่อไก่ย่าง น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อร่อยเลย ถ้าเมนูนี้นะ ผมให้ 9.5 เต็ม 10 อันนี้มันจืดๆไปหน่อย ให้สัก8แล้วกัน เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านนิดนึง ร้านสวยร้านสวย ก็ อยากมาลอง Italics นะครับ ก็ลองกันได้นะครับ ที่นี่มี RooftopBar ด้านบนด้วยนะครับ เมื่อกี้มานั่งจูบล็อก RooftopBar ด้านบน แล้วก็ลงมากินข้าวข้างล่าง โอเคขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยว พาไปกินที่อื่นแล้วกัน เจอกัน